สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้สิพามาเฮ็ดปาท่องโก๋สเปนนะคะ พี่น้องจ๋าหรือชูโรสนะคะคล้ายๆปาท่องโก๋เมืองไทยบ้านเฮานะคะ แต่ว่าเขาจะมีความแตกต่างในขั้นตอนการเฮ็ดอยู่นะคะ มาเบิ่งว่าส่วนผสมของเฮามีหยังแหน่นะคะ พี่น้องจ๋าอันนี้เป็นเนยนะคะเฮาสิใส่เนยจืดเนยเค็มก็แล้วแต่มักเลยค่ะ พี่น้องจ๋าเนยร้อยกรัมนะคะ อันนี้น้ำนะคะ เป็นน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าร้อยมิลลิลิตรนะคะ ถัดมาก็จะเป็นนมจืดนะคะเขาใส่นมจืดตัวนี้นะคะ พี่น้องจ๋านมจืดนะคะห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ พี่น้องจ๋าแป้งอเนกประสงค์นะคะเขาใส่เป็นแป้งตัวนี้นะคะร้อยห้าสิบค่ะร้อยห้าสิบกรัมนะคะ แล้วก็มีไข่ไก่สองฟองค่ะ พี่น้องจ๋าอันนี้เป็นไอซิ่งนะคะ หรือผงน้ำตาลนะคะ แป้งน้ำตาลนะคะอ่าเขาจะใส่ร้อยกรัมนะคะ แล้วก็มีน้ำมันสำหรับไว้ทอดนะคะ พี่น้องจ๋านี่นะคะ แล้วก็จะมีถุงบีบนะคะ อันนี้เป็นถุงบีบแป้งนะคะ พี่น้องจ๋าจะเป็นหัวตัดแบบนี้นะคะ ส่วนผสมเรียบร้อยเฮ็ดไฟอ่อนนะ อันนี้เขาเพียงแค่ทอดให้เขาอ่าสีเหลืองแล้วก็กรอบนะคะ สีเขาอ่าเริ่มจะเหลืองแล้วนะคะ เสียงกรอบมากแล้วค่ะ
Babu. Here, look here.
อือหือ
Look here.
เขาเริ่มเหลืองแล้วค่ะพี่น้องจ๋าเขาพยายามเคี่ยวให้เขาครบทุกด้านนะคะ เขาจะได้สุกทั่วกันแล้วก็สีสวยงามค่ะข้างนี้เขาบีบแป้งลงไปเพิ่มอีกนะคะ ที่หลังนะคะ ก็เลยอ่าสุกบ่ทันหมู่นะคะ โอเคค่ะ สีเหลืองได้ที่สวยงามแล้วเดี๋ยวเขามาตักออกเลยค่ะนี่นะคะเขาตักผักใส่กระดาษซับมันไว้เรียบร้อยเดี๋ยวเขามาทอดชุดใหม่ค่ะอันนี้น้ำมันเฮาฮ้อนอยู่เฮาก็ยกออกจากเตาก่อนนะคะ แล้วก็ตัดแป้งลงไปใหม่เลยค่ะ พี่น้องจ๋าอันนี้เฮาบีบชุดสองลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่น้องจ๋าความร้อนจากน้ำมันอันเก่านะคะ ยังร้อนอยู่นะคะ อย่าเพิ่งคนเขานะคะรอแป๊บนึงค่ะ พี่น้องจ๋าเพราะว่าตอนนี้แป้งเขายังเหนียวอยู่นะคะ ถ้าคนไปเดี๋ยวแป้งเละค่ะ เมื่อกี้ทอดแล้วแล้วเอาให้ลูกชายซิมนะคะ เพิ่นก็ฟ้าวถืออันแล่นไปห้องป๊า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 กำลังประชุมอยู่นะคะฟ้าวถือไปหาป๊าป๊าให้ป๊าป๊าซิม แล้วบัดนี้เพิ่น <laughs> พากันแล่นลงมามาเอาไปสี่หาอันนะคะเพิ่นว่าแซ่บหลายนะคะป๊าป๊าว่าแซ่บหลายให้เพิ่นจิ้มกับอันโกโก้นะคะเหนียวๆนะคะ ขึ้นไปเฮ็ดงานต่อแล้วค่ะ อันนี้คือเขาทอดเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวเขาจะมาโรยน้ำตาลไอซิ่งใส่นะคะปาท่องโก๋สเปนของเขาจะเป็นจังไหนนะคะ อันนี้คือความกรอบของเขานะคะ เขาจะกรอบนอกนุ่มในค่ะ พี่น้องจ๋าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ พี่น้องจ๋าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณ